สวัสดีครับ OodyDude นะครับผมวันนี้นะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีบิ๊กกี้มาหานะครับแต่ว่าบิ๊กกี้สูบบุหรี่อยู่ข้างหน้านะครับตอนนี้บิ๊ก
ไม่รู้ด้วยว่ากด
<laughs> สวัสดีครับบิ๊ก
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ยืนคุยกับไนท์ครับ
อ๋อไม่ได้สูบบุหรี่เหรอ
ไม่ได้สูบฮะ
ไหนดูมือดิดูมือดิดูมือดิ
ตอนนี้พี่วุฒิฝากให้ถือไว้
สวัสดีครับกลับมาอีกเช่นเคยนะครับ OodyDude พลัสโต
ไม่พลาดไม่พลาด
เฮ้ยอันนั้นมันชื่อร้านครับผมผมมีร้านด้วยนะครับร้าน OodyDude Plus นะครับอยู่ที่สาขาคลองสาม <laughs> วันนี้นะครับก็มีแขกอันทรงคุณค่านะครับแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ นี้นะฮะเขาได้มาเยี่ยมเยียนนะครับบ้าน OodyDude นะครับผมขอเรียนเชิญพบกับน้องไนท์ครับ ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ไม่ใช่มึงมาทำไม
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ล้อเล่นผมล้อเล่นขอเชิญกับบิ๊กกี
เอ้
้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบิ๊กกี้
สวัสดีครับ
อะไรมาเล่นเนี่ย
ว่างเห็นว่างอยู่ตรงนั้น
อ่าโอเควันนี้ผมก็อยู่กับบิ๊กกี้นะครับพอดีบิ๊กกี้มาหาที่บ้านผมพูดตรงๆเลยว่าผมมีสปอนเซอร์
อ่า
นั่นก็คือนี่เลยครับผมทรายแมวภูเขาไฟ The Ultimate Premium Cat Litter ชื่อแบรนด์เขาก็คือ
อ่า
Toffy Cat Litter จริงๆเขาส่งมาให้หลากหลายกลิ่นมากกว่านี้นะครับแล้วผมก็จะมาโชว์แมวให้คุณผู้ชมได้ดูที่รวมถึงบิ๊กด้วยและจะมาขอคำปรึกษาจากบิ๊กกี้เกี่ยวกับแมวนะครับ
อ่า ได้เลย อ่า
ใครหลายคนที่ยังไม่รู้จักแมวนะครับผมดูช่องนี้นะครับทุกคนอาจจะได้รู้จักแมวนะครับว่าแมวคืออะไร
เออ
มีกี่ขา
แมวคืออะไรเหรอ
ใช่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักไง
ใช่ใช่ใช่มี
วันนี้นี่นะครับผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องแมวนะครับจบมาจากแมวศาสตร์นะครับมหาลัยเมียวเมียวให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูว่าเจ้าทรายแมวตัวเนี้ย
อ่า ใช่ฮะ อ่า
ที่ผมใช้อยู่เนี่ยไอตัวนี้แหละ
อืม
เนี่ยห่อเนี้ย
อ่า
ที่อยู่บนตักพี่
อ่า
ที่ที่จับอยู่เนี่ย
เออเขารู้แล้วแหละ เอาเลย
อ่ามาแนะนำคุณผู้ชมนะครับว่าเจ้าทรายตัวนี้นะทำงานยังไงหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยพี่อุ๊ดครับเอาทรายแมวไปก่อปูนไปก่อทรายไปก่อนู่นนี่ได้ไหมไม่ได้นะ
อ่า ไม่ได้ทำงานแบบนั้น
ไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละอันเนี่ยนะครับซึ่งเจ้าทรายแมวอันนี้มีกลิ่นนะมันมีกลิ่น
ไม่ใช่ อืม มีกินอะไรบ้างฮะ
มีหลายกลิ่นเลยคือผมจะบอกคุณผู้ชมนี้ก่อนคือไอ้ตัวเนี้ยผมใช้มาตลอดเลยใช้มาอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้มันเป็นของเพื่อนผมนี่แหละบิ๊กมันของเพื่อนกูเออเขาทำทรายแมวแล้วกูก็ลองเอามาใช้ดูแล้วทีนี้แมวกูชอบแต่
อืม อ่า อืม คือเขาแสดงปฏิกิริยาไงเขาถึงบอกว่าชอบเขาเดินมาบอกว่าเฮ้ยชอบอันนี้จังอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่โอ้โหบ้าแมวมันก็ text message มาสิ
อ๋อจริงไหมมา
เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยไอ้บิ๊ก
อ๋อโอเค
คือเพื่อนกูเนี่ยส่งมาส่งมาให้แล้วกูก็ลองใช้ดู
อ่า ครับ อืม
แล้วรู้สึกว่ามันจบที่ตัวนี้แต่มันจบที่ไอ้แบรนด์ทอฟฟี่นี่แหละ
ครับมีกลิ่นอะไรบ้างเนี่ยเราจะไม่บอกเขาจริงเหรอ
มีหลายกลิ่นเลยเช่นเช่นกลิ่น
อย่างเช่น
แป้งเด็ก
กาแฟนี้ก่อนเลย
อ่ามีกาแฟ
มีกาแฟมีอะไรอีกนะแป้ง
มีอะไรเอามา
แป้งเด็ก
มีแป้งเด็กแป้งเด็กเอาเอาแป้งเด็กมาโชว์ดิเป็นไงวะแป้งเด็กมาโชว์ดิ
โชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อย เออเอามาให้เอามาให้หมดเลย
เฮ้ยกลิ่นแป้งเด็กจริงว่ะ
ใช
ใช่
่
เออเฮ้ยน่าดมว่ะแล้วเขาบอกว่า
บอกว่า
จับตัวเป็นก้อนเร็วมาก
อ่า
ใช่และที่สำคัญป้องกันแบคทีเรียด้วยบิ๊ก
แน่นอนอยู่แล้ว
ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงแน่นอนอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับแล้วก็กำจัดกลิ่นแอมโมเนียและกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วยอันนี้หายไปเลยนะครับบางบ้านนะครับได้กลิ่นแมวกลิ่นเยี่ยวแมวกกินอึแมวฉี่แมวค่อนข้างที่จะรุนแรงแต่ตัวเนี้ยเวลาแมวเข้าห้องน้ำของเขาอะแมวผมก็จะไปชอบไปนั่งคุยคุยคุยเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าไปปล่อยปล่อยทุกข์ของเขา
ครับ อืม อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ เออ อ่าใช่
เออพอเขาปล่อยเสร็จปุ๊บมันกลบกลิ่นแล้วกลิ่นมันหายเลยซึ่งแมวผมอะอยู่ข้างล่างนี่แหละผมเปิดแอร์อะไรให้มันด้วยนะแต่เปิดเพราะกลางวัน
อืม อ่ากลางวันกลางวันร้อนไง
กลางคืนปิดให้มัน เออเปิดพัดลมให้มันแล้วกลิ่นมันไม่มีบิ๊กเข้ามาบิ๊กได้กลิ่นไหมล่ะ
อืม ไม่ได้กินเลย
ใช่เพราะว่าไอ้
ไม่ค่อยสบายด้วยไม่สบาย <laughs> หยอกเล่น
โธ่บิ๊กแล้วทีเนี้ยพี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยบานมึงส่งมาให้กูทีวะส่งมาเยอะเลยเดี๋ยวกูโปรโมทให้กูจะได้ไม่ต้องซื้อมึง
อืม เออ งานฟรีไป
<laughs> ได้งานฟรีไปนั่นแหละครับผมได้มาเยอะ
<laughs> เอารถอื่นมาโชว์ไหมกินเลย
เอามีรถอื่นอีกไหมมี
อ่ะมามา
อ่
รถอื่นอีกไหมมีรถอื่
เลย
า
นอีกไหมอันนี้รถอะไรอ่ะบิ๊กเฮ้ย
ไม่ถึงแล้ว
อัน
กลิ่นชาเขียวเจ้ากลิ่นชาเขียว
อันนี้กลิ่นเลมอนสีเหลืองอ่ะ
ใช่มีเลมอน
จริงเหรอ เช็ดเคโคต่รเยอะเลยมีแบบถุงหิ้วด้วยมีกาแฟด้วย
ใช อ๋อแบบเป็นถุงแบบมีหูหิ้ว
ใช่ที่สำคัญนี่เลยกลิ่นองุ่นชอบมากเลย
นี่แอปเปิลแอปเปิลหอมมาก
เขาทำกลิ่นมาใหม่หลายกลิ่นเลย
อืมประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละเขาทำมาแบบว่าให้คุณผู้ชมได้เลือกว่าเฮ้ยอันนี้กลิ่นอะไรกลิ่นแอปเปิ้ล
ใช่ แอปเปิลหอมหอมมาก
เออ เขาทำมาให้เลือกว่าเออให้แบบมันหอมในบ้านด้วยไง
อ่าใช่
ให้มีกลิ่นนู้นนี่นั่นให้
เขาบอกว่าเก็บกลิ่นแล้วก็หอมแบบรับประกันอ่ะพี่
หรอ
อืม
ใช่เพราะว่าเขามีเม็ดแคปซูล
อ๋อ
น้ำหอมอยู่ในนั้นหรือยังไงอ่ะใช่
เม็ดหอมเม็ดหอม
ใช่
เม็ดหอม
เป็นหอมมันจะมีเม็ดหอมอยู่ข้างในแล้วปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยนะครับนี่
มาแล้ว
นี่พระเอกของเราอาดา
นักแสดงหลัก
นักแสดงหลักของผม
ร้องมากเลยช่วงเนี้ย
คุยแล้วกล้องนิดนึงครับคุณคอมิบ
คุณเอกก็ไหมครับคุณขมิบครับ
สักเสียงหนึ่งเอ้วเร็ว อ่า
อ้
เอ้ย
โอเค
าว
ทำได้
โอเค
สุดยอดขมิบ
สุดยอดนักแสดงมืออาชีพ
ขมิบออกกล้องแล้วนะครับนี่ครับนี่คือแมวของผมชื่อน้องขมิบครับน
คุยกับี่กล้องก่อน
ฮัลโหลลูนี่เป็นไงแมวผมเองนะครับเท่ไหมขมิบ เพิ่ม เอาไอ้อะไรอะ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 เป็นไรอะวันนี้งอแงจังอะ
เออเป็นอะไรวันนี้ วันนี้งอแงอ่ะ
เออ
อ๋อเขาเขาเขาจะลงอะ
อยากอยากวิ่งเล่นอยากวิ่งเล่น
เขาอยากวิ่งเล่นเขาอยากวิ่งเล่นหรือว่าเขาอยากไปเล่นทรายของแบรนด์ท็อฟฟี่วะ
เออ อ่า
เออว่ะ
เออกลิ่นองุ่น <laughs> บิ๊ก
อ่ะ
พี่มีคำถามหลายคำถามมากมายไปหมดเลยเกี่ยวกับการเลี้ยงแมว
อ่า ครับผม
แมวคืออะไรบิ๊ก
แมวนี่เป็นสัตว์โบราณนะฮะมีมาตั้งแต่สมัยแบบยุคอียิปต์
อือฮึ ย้อนกลับไป
อ่าย้อนกลับไปสมัยสมัยก่อน
สมัยอียิปต์กำลังรุ่งเรืองอยู่ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่เขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่สูงส่งมากเขาเอามาแบบบูชาไม่ไม่ไม่เขานับถือแบบว่าถ้าเป็นอย่างบ้านเราก็เป็นช้างอะไรอย่างเงี้ยอ่าเราเป็นอียิปต์ก็จะเป็นแมว
ว่ามันอยู่บนฟ้าเหรอ อ๋อ อ่า อ่า สัตว์คู่บ้านคู่เมืองว่างั้นเถอะ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วบ้านเราเลี้ยงอะไรช้างเป็นสัตว์ประจำชาติแต่เราเลี้ยงทำไมเลี้ยงหมาเยอะวะอะไรเนี่ยเยอะ
ช้างมันไม่เห่าไง เฝ้าบ้านไงโจรบุก
เออเออไอ้เหี้ยมันก็ไม่น่าแปลกนะคนออสเตรเลียไม่เห็นเลี้ยงจิงโจ้เลยสัสไอ้เหี้ยแล้วก็มีหลายๆคนสงสัยถ้าหนูอยากเลี้ยงแมวเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะสามารถเริ่มเลี้ยงได้ไหมแบบว่าเฮ้ยอยากเอาแมวมาเลี้ยงเพราะเด็กหลายคนอ่ะแบบสิบสองสิบสามอ่ะจะซื้อแมวมาเลี้ยงอ่ะ
เออ อืม ได้ เอ้ยแต่เลี้ยงแมวนี่ต้องบอกไว้ก่อนเขาเรียกว่าอะไรต้องมีเงินเลี้ยงเขานิดนึงเพราะเขาเหมือนคนคนหนึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งชีวิตอย่างแรกเลยคือต้องซื้อกระบะบางคนไปถอยไปถอยวิโก้มาอย่างงี้เออ
รถอ่ะนะ ไอ้เหี้ย
เออมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นคือกระบะทรายเป็น
อ๋อสำหรับกูนะตอนกูเลี้ยงมาต้องมีเวลาให้ด้วย
อืม อ่าใช่
เพราะแมวมันขี้เหงามากนี่ขนาดกูเล่นกับมันทั้งวันนะกูขึ้นไปข้างบนปุ๊บแม่งร้องแล้วถ้าบางคนแบบโฮ้ยพี่หนูไม่มีตังค์ซื้อทรายแมวอยากเลี้ยงแมวอ่ะ
ฝึกให้น้องเข้าห้องน้ำคน
เหรอ
เออขึ้นไปนั่งฉี่บนชักโครกเลย
แล้วมันจะกดเองไหม
ไม่กดดิ
เฮ้ยไม่กดไม่ได้สิเหม็นดิต้องสอนให้มันกด
ก็ ต้องสอนด้วยถ้างั้นก็ต้องสอนให้กดด้วย
ใช่บางคนแม่งแบบมามาบัฟกูเว้ยเฮ้ยแมวแมวหนูเนี่ยฉี่เข้าห้องน้ำเนี่ยเป็นที่เป็นทาง
อืม อ่า
เข้าตรงไหนเยี่ยวตรงนั้นฉี่ตรงนั้น
อ่าอ่า
ไม่เคยไปที่อื่นเลย
อืม
กูก็แบบมึงจะบัฟทำไมวะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยแมวกูเนี่ยกูไม่เห็นต้องคุยเลยฉี่ขี้ไม่เป็นทางเลยนะขี้เรี่ยราดไปหมด
อ่า เออ เออ
แต่ฉี่ปุ๊บขี้ปุ๊บเก็บเลยนะเอาไม้กวาดมากวาดเอามาถูเลยนะ เออ
เป็นเรื่องเขามาคุยดีกว่าต้องเก็บแล้วเนี่ย ให้เขามาพูดเลย
มาแล้วออกมามานี่มานี่
เออมาเร็วเร็วแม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 ว
มา
เคยนะ
เหนื่อยดิ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มีบขึ้นมาสิ
ช่วยทำงานเร็ว
ทำงานหน่อย
ขึ้นขึ้นมาทำงานบ้างสิเนี่ย
ทำงานหน่อย
เออนี่ลูก
มันไม่ค่อยชอบเล่นของเล่นน่ะมันชอบเล่นอะไรที่เป็นแบบ
หลอด
หลอดขยะ
เออ
กระดาษลัง
หรืออะไรอย่างเงี้ยกระดาษลัง
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออจริงแมวกูเป็นเงี้ยแมวบ้านมึงเป็นปะ
ใช่
เป็นเป็นเหมือนกัน
ซื้อของดีๆให้ไม่เล่น
ใช่
ใช่
เรามาพูดถึงทรายแมวกันบ้างนะครับ
อ่า ครับ
เรามาเข้าสู่ช่วงโฆษณาทรายแมวอย่างเป็นทางการกันบ้างดีกว่านะครับผม
อ่า ได้ฮะ
คุณสมบัติใช้ได้นานถึง หกสิบ วัน มีส่วนผสมของทรายคริสตัลจับตัวเป็นก้อน ตักง่าย ป้องกันแบคทีเรีย กำจัดกลิ่นแอมโมเนีย มีผงหอมดับกลิ่น ใช้กับห้องน้ำอัตโนมัติได้ มีสี่กลิ่นให้เลือก กาแฟ เลมอน ชาเขียว แป้งเด็ก แต่จริงๆ มีมากกว่านี้อีกนะ <laughs>
คนดูชอบอะไรเยอะ
มึงคิดว่าคนดูเขาจะรู้สึกไงวะ
แล้วกดเปลี่ยนช่องแล้ว
คนดูคนดูแม่อะไรไอ้ป่านเพื่อนกูรู้สึกไงวะอูกูส่งทรายแมวให้มึงแล้วมึงเอาไปทำงี้เหรอ
อ่าประมาณนั้น
ใช่เอางี้ดีกว่าบิ๊กเราทำไงก็ได้ให้แมวอ่ะขึ้นมาอยู่บนเฟรมเรา
อุ้มขึ้นมา
ไม่ต้องอุ้มห้ามห้ามอุ้มเลยเราใช้เสียงของเราเรียกไง
เออ เออ
เออกินมึงเลือกเลยมึงเอากินอะไร
มี อันนี้แหละกาแฟ
นะกูกินองุ่นแล้วกันมาสามสองหนึ่งเริ่มเกมได้
อ่า เฮ้ย
มิบ
เห็นมันนี่แล้ว
มิบ
ไปไหนแล้ว
มิบ มิบมาแล้วมิบ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ใต้นี้เหรอ
ใช่
มีบ
มิบโอ้ย
มีบมีบมานี่เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันโกงอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีบมีบ
มิบมิบมิบ
มีบนี่
นี่นี่นี่
นี่นี่
นี่
อันนี้ของจริงนี่
นี่นี่ มิบเร็ว
อันนี้กินได้เร็ว
มานี้มานี้ดีกว่า
กินได้อันเนี้ยตัวนี้แน่เลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ไอ้มิบ มิบมิบแฮะโอ้มิบโอ้โอ้มิบแฮะโอ้
มาแล้ว เฮ้ย
มิบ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 
มาทางนี้ลูก
มิบไม่เอามิบนี่
มาลูก
มิบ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 โอ้
เอ๊
ชนะแล้
ไอ้นี่มันเอาของกินมาล่ออ่ะ
ว
มีตัวช่วยไม่งั้นทั้งวันอ่ะเก่งมากครับ
อ่าบิ๊กแนะนำคุณผู้ชมหน่อยนี่แมวสายพันธุ์อะไรจ๊ะ
อ่านี่เป็นแมววิเชียรมาศนะฮะ
ใช่
เป็นสฟิงค์เป็น baby สฟิงค์ปกติสฟิงค์มันจะขายาวใช่ไหม
อันนี้ขาสั้น
ใช่อันนี้เป็นอะไรนะแบมบิโน่ปะ
เออ เออเหรอไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
สฟิงค์ขาสั้น
เป็นสฟิงค์ขาสั้น
ต้องบอกก่อนว่าเจ้าไอ้มิบเนี่ยต้นกำเนิดของมันอะอยู่ที่แคนาดานะ
อืม เอ๊ะ
ต้นกำเนิดของสายพันธุ์เนี่ย
มันไร้ขนเนี่ย
อ่า
แล้วคนก็นิยมเอามาเลี้ยงเอามาอะไรกันเพราะมันค่อนข้างที่จะรักเจ้าของติดเจ้าของแต่อันนี้มันนักสำรวจ
ใช่ เป็น
อันนี้มันชอบสำรวจใช่นิสัยของแมวแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันบางตัวอาจจะแบบติดเจ้าของเล่นกับเจ้าของอะไรเงี้ย
ชอบสำรวจ
ใช่
บางตัวก็แบบขี้สำรวจอย่างเช่นไอ้มิมเนี่ยขี้สำรวจมันจะไปเรื่อยไปของมันแต่ขอให้ดูได้อยู่กับเจ้าของก็พออะไรเงี้ยเออบิ๊กแล้วแบบสายพันธุ์นี้กับสายพันธุ์นี้กับสายพันธุ์เนี้ยนิสัยมันจะเหมือนกันบ้างไหม
อืม ก็ไม่เหมือนนะพี่ว่านะก็แล้วแต่สายพันธุ์แล้วก็ถึงสายพันธุ์เดียวกันก็ไม่ได้แปลว่าจะนิสัยเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
อ่าบางตัวก็
แต่แต่สฟิงค์เนี่ยเด่นเรื่องอ้อน
อ่าใช่น่าจะใช่
มันโคตรขี้อ้อนเลยแล้วก็เราเราต้องมีเวลาให้เขามากๆด้วยใช่กูถ่ายงานเสร็จกูจะกลับมาเล่นกับมันนิดนึงก็ออกไปเล่นกับมันอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นมันร้องชิบเป่งเลย
อืมตัวห่างกันไม่ได้
ใช่ห่างกันไม่ได้เลยแล้วไปไหนอีกแล้วเนี่ย
เข้าไปเล่นใต้
ใช่แมวผมจะซนๆอย่างเงี้ยครับชอบมุดนู่นมุดนี่มุดนั่นไปเรื่อยแต่บิ๊กอะ
สำรวจ
มุดไอ้ไอ้บิ๊กมุดเหมือนกันมุดมอลังสิตบ้างมุดมอกรุงเทพบ้าง
บิชอบมุดไหม <laughs> มุดนู่นโผล่นั่น
เออแล้วถ้ามีแบบว่าเฮ้ยลูกค้าแบบพอดูช่อง OodyDude ออกไปเนี่ยเฮ้ยอยากดูอยากว่าเฮ้ยบิ๊กอยากสนับสนุนพี่บิ๊กอยากติดต่อโฆษณาให้พี่บิ๊กทำยังไง
อืม อ่า ติดต่อมาใน ไอ จี ก็ได้ครับอ่าเดี๋ยวโปรโมทให้ในแบบว่าโซเชียลมีเดีย
อ่า อืม
ไอ จี Facebook อะไรอย่างงี้
นะ
อ่า
เฮ้ยใครมาโผล่ตรงนี้วะ
ไหน
เออ
ไหนดูไปไหนแล้ว
อ่ะมามอบทรายแมวให้บิ๊กกี้แบ่งบิ๊กกี้ไปดีกว่าบิ๊กเอาไปดึงถุงกลิ่นเลมอนแล้วก็กลิ่นแอปเปิ้ล
ครับ เย้
เอ้
เย
ขอบคุณครั้บ
ขอบคุณนะครับ Toffy Cat litte นะครับขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาให้นะครับสายป่านเฮ้ยเดี๋ยวโทรไปหาเจ้าของแบรนด์กันหน่อยดีกว่ามันบิ๊ก
ครับ อ่าฟังนิดนึง
ใช่สายป่านถ้าอยากจะซื้อทรายแมว Toffy Cat litte เนี่ยจะซื้อได้ยังไงเหรอสายป่าน
เอาจริงๆอ่ะหนูยังไม่ได้ส่งต่างจังหวัดเพราะว่าเรื่องค่าขนส่งหนูยังไม่เคลียร์เพราะว่าทรายอ่ะมันค่อนข้างที่จะหนักและค่าขนส่งตอนนี้มันไม่สามารถเดียวกับขนส่งได้มันราคามันสูงไงคือซื้อได้ตอนนี้คือมีแค่เฉพาะที่หน้าร้านหนูเท่านั้น
อืม
หน้าร้านหนูอยู่ไหนจ๊ะ
ชลบุรีค่ะ
โอเคครับผมซื้อได้กันที่ชลบุรีนะฮะ
จะซื้ออ่ะให้โทรเข้ามาหาหนูเดี๋ยวหนูดูให้
โอเคงั้นเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไปให้ตรงเบอร์มาครับสวัสดีครับโอเค
เออ อืม
ได้แหละกูรู้จักกับเจ้าของเป็นไงเท่ไหม
อื ม นู่นอวดเขานู่น
อ๋อเหรอ
นี่ทรายภูเขาไฟจะเป็นเม็ดเม็ด
อ๋
ใช
เม็ดเม็ดเล็กๆอย่างนี้นี่นี่เป็นเม็ด
่
อเป็นเม็ดเล็กๆอย่าง
ใช่เป็นเม็ด
อ่
เม็ด
นี้
า
เล็กๆเนี่ยเม็ด
ทรายภูเขาไฟ
เป็นเม็ดเล็กๆเป็นเม็ดเล็กๆตัวอย่างมาดูสิ
เล็กๆเออ
เออเห็นไหมเห็นไหม
เออจะเห็นไหมเดี๋ยวดู
นี่ตัวอย่างอีกทีตัวอย่างอีกที เอาน้ำมาสิ
อ๋อโชว์เลยว่าแบบจับตัวเป็นก้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นายเอาน้ำมาสิเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทรายแมวเนี่ยแข็งปักเลยเนี่ย
มีคนมาหาไปแล้วไปแล้ว
หอม นี่มันได้กลิ่นนะได้กลิ่นเรามาเลย
นี่เลี้ยวรถ เออเลี้ยวรถเลี้ยวรถเลี้ยวกลับ
ได้กลิ่นเรามาเลย
อ่า
อ่ะวางวางอย่างนี้เฮ้ย
มีบกินไม่ได้ลูก
ไอ้เนี่ยกินไม่ได้ดูดิ
ดูนะฮะ
แมวมันชอบอะครับผม
อ่าดูดูดูพิกกี้หยดให้ดูแล้ว
อะไรนะ
ดูอีกทีทำแมวมันฉีบอย่างนี้
เออ
อุ๊ย
เฮ้ยเยอะไปปะวะ
เยอะอันนี้แมวเยี่ยวแตกแล้ว
อันนี้แมวเยอะแต่เอามาเอามาอย่าเทมาอย่าเทเทเทมาเทมาอ่ะเยี่ยมแมวนะครับดูดูไอ้มิบไอ้มิบ
ชั่วโมง
นี่นะครับการทดลองวิทยาศาสตร์
มันจ้อง นี่ นี่
อืม
ผมย่อนลงไป
นี่จริงจิบขึ้นมาเป็นก้อนเลยนะ
ใช่เหรอ
นี่ลองนี้ลองนี้เอ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่
อของ
จับตัวไว
เป็นไงเป็น
จริงของ
เร็วแต่
ไง
จริง
แล้วข้างล่างแบบยังแห้งอยู่เลย
ข้างล่างยังไม่มีเลยยัดแค่
นี่ก้อนเลยไม่แตกด้วยไม่แตกด้วย
เออนี่เดี๋ยว แบบอ่ะโชว์ไปสิ
ปึ๊บ หยิบขึ้นมา นี่
นี่
นะฮะ
เป็นก้อนจะยาไอ้มิบ
อ่าไม่เป็นไม่เป็นโคลนด้วยนะ จับตัวดี
ดูไอ้มิบมันบอกว่ามึงเล่นอะไรของกูเนี่ย ฮะมึงเล่นอะไรเนี่ยห้องน้ำกู
มาเล่นทรายแมวฉันทำไม
เออ
มาเล่นทรายแมวฉันทำไม เดี๋ยวก่อนลาคุณผู้ชมจะให้ฮิปฮอปไทยแลนด์แรปเปอร์แห่งเมืองไทย
แรปเปอร์มาทุกคลิปนะ
แรปเปอร์มาทุกคลิปเลยนะครับช่วงนี้ นิวไนท์
ขอแล้วเกี่ยวกับเนี่ยทอฟฟี่ทรายแมว
เออ
อ่
หน่อย
เดี๋ยวผมจะให้ไนท์มาไลฟ์ปิดสามสองหนึ่งอ้าวบิ๊กบิ๊กบอล
า อ่าเฮ้ย
Yeah
เลย
yeah yeah อ่า
อ่ะ อ่ะ
อ่าเยอะ
yeah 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 อ่าอ่าดอนแยะมาปิดไปไปตอนนี้ก็ไปกินกาแฟอ่ะ
วันนี้อูดไนท์บิ๊กแอนเดอร์คอมิบนะฮะและน้องแป้งผู้เป็นตากล้องนะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้จัดไปหนึ่งแล้วครับ
อ่าโอเค อ่าไปครับ
อ่า
ท็อฟฟี่ท็อฟฟี่มีจริง
ทอฟฟี่มีจริง
โย
ตอนนี้ไม่มีลิง
เย่
มีแต่แมวอ้าวตอนนี้อยากกินข้าวผัดแก้วอ้าวโย
โย โย โย
โยหิวข้าวผัดแปง
เย่ พอแล้วคลิปเดียวพอแล้ว
อ้าว
บิ๊ก
อืม
หลังๆเนี่ยเวลาคนเยอะแมวมันเริ่มไม่เอากูแล้ววะที่บ้านเป็นบ้างไหม
เป็นนะแมวแบบไม่เอาอะไรเลยอะ
เหรอเอาบิ๊กบ้างไหม
ไม่เอาเหมือนกัน
ไม่เข้าหาเลยเหรอ
ใช่
ไอ้มิบเนี่ยมันชอบอยู่แบบถ้าอยู่กันสองคนสามคนเนี่ยไม่เข้าหาชิบหายนะแต่พอคนเยอะเนี่ยแม่ง
อืม
มันตื่นป่ะพี่ใช่ไหม
มันตื่นปะวะ
เออ
เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ออกด้วย
ตื่นยังวะ ใช่ไหมมันตื่นไหมบิ๊กไม่มึงอะตื่นยัง
ตื่นแล้ว
อ๋อโอเค
ตื่นแล้วจะหลับอีกรอบแล้วเนี่ย
บิ๊กฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักหน่อยวะ
ก็ถ้าจะเลี้ยงแมวก็คิดให้ดีฮะเพราะว่าต้องมีเวลาให้
ใช
ใช่
่
แล้วก็ต้องต้องให้ข้าวให้น้ำ
แล้วถ้ากูให้ตังค์ไปซื้อเองได้ไหม
ได้ต้องฝึกกันยกใหญ่
แต่กูไม่ต้องฝึกนะผม
อีกแล้วเหรอ
เออ ไปลาคุณผู้ชมบิ๊ก
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
อ่าฝากติดตาม subscribe ด้วยครับ
ใช่ช่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลโอน่านะครับ
อืมใช่ฮะ
อย่าลืมนะครับผมมีอูดมีบิ๊กมีปกป้องมีสบอนมีอาร์มีดิวมีมีนโปร่งใสด้วย
อ่าสงสัยทำไมไม่ทำช่องครับขอถาม
เออสงสัยมีช่องตัวเองไหมครับ
มันติดเที่ยว มันติดประจนภัยวันนี้ชวนมันมาถ่ายคลิปก็ไม่มา
มันว่าไง
ทำไมอ่ะเออว่าไง
มันบอก อะไรก็ไม่รู้มันเออไม่รู้ไม่ไม่ได้ยิน
<laughs> เป็นใบ้ด้วยเหรอใบ้ ไม่อยากพูด
เออไม่ยอมจ่ายตังค์ที่ร้านกูด้วยเฮีย
ไปที่ร้านด้วย
อืม
ร้านอะไรนะ
OodyDude Plus ครับผมอยู่ที่โครงการเกษตรคาแนลนะครับคลองสามนะครับผม search ใน Google Map เจอเลยนะครับ
อ่า
ใช่มีบอร์ดเกมมาเล่นนะครับมีน้ำให้ดื่มนะครับมีขนมให้กินนะครับ
ครับ น้ำฟรีไหมครับ
เสียตังค์ครับ
อ๋อ อ๋อได้
เสียตังค์ครับแล้วก็มีเซิร์ฟ
อ๋อ
จี ที เอ ของซาบอนไฟเอ็มของซาบอน
อ่า
อ่า
ใช่ใช่ชื่อเซิร์ฟว่าอะไรนะ
เกม จี ทีเอ
ไข่โป้ง
ไข่โป้ง
อ่า
เออมีร้าน OodyDude Plus อยู่ในนั้นด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช
ใช่เร็วๆนี้ถ้าใครมาซื้อของที่ร้าน
่
OodyDude Plus
อ่า
จะได้ส่วนลดมั้งเอาไปลด
อืมใน
ใน
ซื้อของในเกม
ชีวิตจริง
ในไข่โป้งใช่ซื้อซื้อใช่
ในไข่โป้งซื้อของในชีวิตจริงไปลดในเกม
เฮ้ยเจ๋ง
เร็วๆนี้
อ่า
ใช่เซิร์ฟซาบอนเซิร์ฟไข่โป้งเซิร์ฟ ของคนป้องป้อง
อืมอันนี้คืออันนี้สปอร์ตอันนี้คือโลโก้เขาเลยเหรอ
ใช่โลโก้เลยที่กูคิดขึ้นมาเมื่อกี้พอแล้วมั้ง
อ๋อสโลแกนเขา เออเขาพูดไปเรื่อยอ่ะไม่คัดสักทีมี
โอเค
ก็ไม่อยากลาคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดถึงบิ๊กกี้เนี่ยกู
อะไรไหม อ่า
ใช่เขาเขาคิดถึงบิ๊กกี้กัน
พยายามให้แบบ ล้างอยู่เนี่ยผมผมล้างเขาอยู่นะไม่คุณไม่ให้บิ๊กไปไหนไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนคลิปไปดูอีกคลิปนึงนะเนี่ย
อ๋ออีกคลิปนึงนี่มีคลิปอะไรบ้าง
คลิป OodyDude ทั้งนั้นเลย
อ๋อ Warhammer ไง
อ่า
อ่าล่าสุด
ไอพี่อยากเข้าบอกให้เพิ่มบ้างไหม
ยังไงดิ
อยาก
เออติดเกม
ต้องพาป้ายยาก่อน
ติดเกมคอมมาดิ
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อบิตี้เกมคอมนะครับมี
ใช่
stream บ้างไหม stream บ้างไหม
ไม่ stream ไม่ stream เดี๋ยวไปทับลายกับตาบอลเกมกากเขาไง
กูทำมาแล้ว
เอองั้นทับให้เสียไปเลยนะ
ทำให้เสียเลยวันนั้นเล่นแม่งเล่น
เออ
FiveM คนดูแม่งเป็นหมื่นเลย
เออ
กูคนดูหกสิบ ไอ้เหี้ยทับลายซะดึงมาได้หกสิบคน
อืม ตี เออเดี๋ยวบิ๊กไปอีกสามสิบ
โอ้ย
เออ
เออ
สองคนนี่เกือบร้อยแล้วนะ
เออ
เออ
ระวังไว้ฮะซาบอลเกมกากโดนตีท้องแตกอ่ะ
ใช่
เออ
เดี๋ยวเจออูดบิ๊กชื่อชื่อ
เออเออ
เจอ
ช่องว่าของกูก่อนเลยนะอูด stream เกมทับซาบอน
เออ
volume one นี่ชื่อช่องกู
บิ๊กอ่ะ
บิ๊กมาแล้วจ้าเออ
volume one นะ
เออโนหนึ่ง
เอ
เอ
ออ่า
อเอาเลยหนึ่ง
เออเดี๋ยวเจอ
อ่าแล้วก็มันจะมีไอ้สองคู่หูช่องอะไรนะไอดีโอกับเอโอป่ะ
เออที่ตั้งชื่อเหมือนกันอ่ะ
ไอ้ตั้งชื่อเหมือนกันอ่ะไอ้ที่ทำอะไรเหมือนกันอ่ะ
อ๋อ เออเด๋อเด๋ออ่ะ
เออไอ้เด้อไอ้เด้อไอ้เตี้ย
เออ
เออไอ้สองคนเนี้ยเออเดี๋ยวเราก็จะโนหนึ่งเหมือนกัน
เออ เออเราจะทำถ่าย vlog เออตีตีให้แตกเลย
ใช่ ตีให้แตกเลยอย่างล่าสุดลงไปสองวันนะสามวันแสน
โอ้
เดี๋ยวเจอเรา
เป็นไง
กูให้สามเดือน
เป็นล้าน
เหมือนเดิมสองหมื่น ไม่เป็นไรช่องเราเนี่ยคนน้อยๆแต่แน่น
อ่าอบอุ่น
อบอุ่น
ใช่ใช่
รักกันรักกันพอแล้ว
เออ
วันนี้พอแล้วอ่ะน้องแป้งมันอะไรไม่รู้ เอาก็เอาก็ ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเราไปฟังหน่อย โก้
ไม่แล้ว
โก้ โก้
ไม่เอา
มันจบจิ เอาเอาหน่อยเอาหน่อยพี่เอาหน่อยเร็วเร็วบิวแล้วเนี่ยบิวแล้วเนี่ยบิวเอาไปแบก
โก้ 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 โก้
เอ้โอ้ยอย่าแกล้งน้อง
โก้อ่ะ โต๊ะ โต๊ะอ่ะน้องแป้งจ๊ะน้องแป้งจ๋าไอ้โต๊ะ
เออ จิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเนี่ย
เอาโต๊ะแก้วโต๊ะแก้วแก้วโต๊ะเอาเอา
อ่ะ อ่ะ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  บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย